สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเอเวอร์ตัน หลังจากที่ จบรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เกมล่าสุดเอเวอร์ตัน เสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองนั่นหมายความว่า สามเกมในรายการนี้เอเวอร์ตันสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ แพ้บอร์นมัธ ศูนย์สาม แพ้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสองและเสมอแมนยู สองประตูต่อสอง จบบ๊วยของกลุ่มนะครับ เห็นอะไรบ้างมีสัญญาณบอกอะไรบ้าง แฟนบอลท็อฟฟี่ควรจะต้องกังวลไหมอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคยกันอย่างท้ายตารางดิ้นรนหนีตกชั้น เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าผมเห็นอะไรบ้างจากสามเกมนี้ซึ่งเป็นสามเกมทดสอบความพร้อม ของท็อฟฟี่สีน้ำเงินในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับและเป็นสามเกมที่ผมได้ดูเต็มๆสองในสามเกมผมได้พากย์นะครับพากย์ฟุตบอล คู่บอลหมัดและคู่ ล่าสุดอย่างเจอกับทางแมนยูได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเดี๋ยวคลิปนี้เรามาว่ากันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้นะครับแนวทางของอีกา Channel แบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ภาพรวมครับของเอเวอร์ตันในฟุตบอลอุ่นเครื่องพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งผมเชื่อว่าในแฟนบอลท็อฟฟี่สีน้ำเงินในอีกา Channel แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยอยากจะเห็นความพร้อม ในทีมของเดวิดมอยส์ครับหลังจากที่เดวิดมอยส์เนี่ยกลับมาคุมทีมในเวอร์ชันที่สองนะครับแล้วก็กลับมากลางคันจากซีซั่นที่แล้วรับมือต่อรับไม้ต่อจากชอนไดส์แล้วก็ทำผลงานได้ดีเพียงแต่ว่านี่คือ ซัมเมอร์ที่เดวิดมอยส์จะได้สร้างทีมในแนวคิดของเขาในมือของเขา ในการทำงานของเขาแบบเต็มตัวนะครับหลังจากที่รับมรดกตกทอดมาจากชอนไดส์แล้วก็ส่วนใหญ่เดวิดมอยส์เองก็ไม่ได้พึงพอใจเพียงแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเดวิดมอยส์เองก็สามารถพาเอเวอร์ตันไม่ตกชั้นไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสน แบบใจหายใจคว่ำเหมือนเดิมนะครับพอมาเป็นในช่วงซัมเมอร์นี้การเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเอเวอร์ตันต้องปล่อยผู้เล่นไปมากถึงสิบสองคนนะครับแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นที่ใช้การมาโดยตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุดนะครับแล้วตอนนี้เดวิดมอยส์เองก็ยอมรับครับว่า ในเรื่องของตลาดซื้อขายยังทำได้ไม่เข้าเป้านะครับตัวเขาอยากได้ผู้เล่นที่สามารถใช้การได้เลยเนี่ยอยู่ที่สิบคน สิบถึงสิบสอง คนตามที่สูญเสียไปแต่ถ้าได้มาสิบคนผมเชื่อว่าเดวิดมอยส์เองก็พึงพอใจแต่ตอนนี้ได้มาแค่สี่คนเท่านั้นนะครับเซ็นสัญญาถาวรชาลีคาร์ลอสอากาลัสนะครับ จากฟลาเมงโกแล้วไปคว้าตัวเตียโนบารีนะครับกองหน้าจากเบียเรอัลดึงตัวอดัมอาสนูแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ไปดึงตัวมาร์คทราเวอร์สนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่เข้ามา สร้างความเข้มข้นกับทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนี่คือสี่รายครับสามเป็นนักเตะ outfield หนึ่งคือผู้รักษาประตูถามว่าเพียงพอไหมมันไม่เพียงพอมันเห็นแล้วนะครับว่าความไม่พร้อมเนี่ย มันเกิดขึ้นจากในเกมแรกที่เจอกับบอร์นมัธโอ้โหสเปซสปะเหลือเกินมีความผิดพลาดเยอะแยะมากมายเกมรับมีปัญหาไม่สามารถใช้งานผู้เล่นระดับซีเนียร์เป็นหัวใจหลักของทีมได้ก็เลยเกิดความผิดพลาดนะครับเกมรุกก็ยังไม่ได้ดีพอแพ้ไปแบบสบายๆศูนย์ประตูต่อสาม ซึ่งแมตช์นั้นนะครับเป็นแมตช์ที่เดวิดมอยส์เองก็ไม่ได้พึงพอใจแฟนบอลทอฟฟี่เองก็ ถือว่าโอเคเกมแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมที่สองเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่ดูดีขึ้นปรากฏว่าเกมที่สองเจอกับเวสต์แฮมก็ไม่ได้ดีนะครับสำหรับผมเนี่ยคือมุมบวกน้อยมาก มุมบวกเนี่ยก็จะมีแค่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จากแฮริสันแอมสตรองนะครับมีนักเตะบางคนที่ดูดีขึ้น แต่เกมที่สองเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เอเวอร์ตัน ที่เดวิดมอยส์ต้องการ สองเกมแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าภาพรวมค่อนข้างแย่ นะครับโอเคแหละมันมีข้ออ้างว่า เอเวอร์ตันคุณภาพเชิงลึกขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยมันยังสั้นเกินไปมันยังขาดแคลนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับรายชื่อสำรองที่ใช้ได้เพียงแค่ สามถึงสี่ รายเท่านั้นในขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามตั้งแต่เกมแรกอย่างบอร์นมัธกับเกมที่สองอย่างเวสต์แฮมมีตัวเลือกมากกว่าเอเวอร์ตันนะครับดังนั้นโอเคเรายังพอเข้าใจได้และว่าในฐานที่เข้าใจแต่เกมสุดท้ายครับเกมที่ Mercedes-Benz Stadium นะครับที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกาที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนี่คือเกมบททดสอบ เป็นเกมทดสอบความพร้อมของเอเวอร์ตันอย่างแท้จริง เพราะว่า ก็ได้ตัวผู้เล่นทยอยกันกลับมาอย่างเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับก็ได้มาประจำการเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับ และเดวิดมอยส์เองก็กล้าที่จะปรับมาใช้ระบบการเล่นหลัง สี่ ใช้ระบบการเล่น back four นะครับหลังจากที่ สอง เกมแรกที่เจอกับบอร์นมัธแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยต้องยืนหลัง ห้า เพราะว่าตัวไม่พอ พอมายืนหลัง สี่ นั่นหมายความว่า เจมส์การ์เนอร์ได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเป็นบทบาทที่ตัวเองเล่นได้ดีที่สุด ก็คือมิดฟิลด์ตัวต่ำนะครับคอยคุมจังหวะเกม คอยจ่ายบอลขึ้นหน้า โดยมีอิซากานาเกกับทีมแอรอกบูนัมนะครับเป็นคู่มิดฟิลด์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคาร์ลอส อาการัสนะครับยืนต่ำคอยปั้นเกมให้กับทางเบโต้ที่ยืนค้ำหน้าเป้า ในขณะที่ อิลิมันเอนไจนะครับก็เป็น playmaker หมายเลขสิบคอยเชื่อมเกม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ พูดกันสั้นๆ ชัดๆ เป็นเอเวอร์ตันที่เดวิดมอยส์ต้องการครับ เป็นเอเวอร์ตันที่ดูฟิตขึ้น ดูดีขึ้น ประสานงานกันยอดเยี่ยมจาก สอง เกมแรก แม้ว่าจะเสมอ สองสอง ครับ แต่ผมเชื่อว่าเดวิดมอยส์กับทีมงาน รวมถึงแฟนบอลทอฟฟี่สีน้ำเงินน่าจะพึงพอใจ มากกว่าผลการแข่งขันด้วยซ้ำในแง่ของภาพรวมนะ ภาพรวมของตัวนักเตะ ภาพรวมของระบบการเล่น ภาพรวมของตัวผู้เล่น ที่มันแสดงออกให้เห็นถึงว่าโอเค นี่แหละเป็นเอเวอร์ตันที่แฟนบอลทอฟฟี่ต้องการจะเห็น เดวิดมอยส์เนี่ยเขาพูดมาโดยเสมอว่า เอเวอร์ตันมันต้องเป็นเอเวอร์ตันที่ เล่นได้ง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพ อ่านเกมคู่แข่งตลอดเวลา สองเกมแรกเนี่ยเราละไว้ เพราะเป็นสองเกมแรกที่เจอกับฟุตบอล direct คือมันยากมากในการที่จะโดนทีมทีมหนึ่งวางบอลยาวแล้วเปิด cross จากทางด้านข้างตลอดเวลา ในขณะที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีเซนเตอร์แบ็กตัวจริงลงเล่นเลย แต่พอมาในเกมนัดนี้ครับ มีไมเคิลคีน เจมส์ซาคอฟสกี้อยู่ร่วมกัน เจคโอไบรอันพยินเป็นแบ็คขวาซ้ายเป็นมิโคเลนโก ตรงกลางก็ช่วยงานระหว่างเจมส์การ์เนอร์ อิซากานาเก ชิมแอโรบูนัม ซึ่งถือได้ว่าทุกคนทำตาม job รับหน้าที่ความรับผิดชอบได้ดีมากๆอาจจะมีช็อตพลาดครับ ยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับ มีช็อตพลาดช็อตเหวอเสียสมาธิ จนกระทั่งมาเสียสองประตู แต่ในภาพรวมผมบอกเลยว่าผมชอบเกมนี้มากๆ ผมรู้สึกว่าผมพากย์ไปเนี่ยบรรยายไป พูดไปในช็อตแต่ละ play แต่ละจังหวะ ผมรู้สึกว่าโอ้ นี่แหละ เอเวอร์ตันที่รอคอยกันมาในช่วง pre-season นี้ เป็น pre-season ที่ผลแข่ง ไม่ได้เป็นไปตามคาดหวัง แต่เกมนี้เกมเดียว มันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงว่า เมื่อใดที่นักเตะ everton ของเดวิดมอยส์มีความฟิตที่ถึงขั้นที่น่าพึงพอใจวันนั้น everton ก็สู้ได้กับทุกทีม เมื่อแมนยูมีความผิดพลาด everton ก็ฉกฉวยโอกาสนั้นเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้ทันที เหมือนกับในสองประตูที่ everton ทำได้ อย่างช็อตแรกเนี่ยชัดเจนอ่านเกมว่าผู้เล่นของแมนยูจะมายังไง ได้บอลแล้วจะไปในทิศทางไหนปรากฏว่ามาเรลอูกาเต้ดันเชื่องช้าเกินไปวิตาลีมิโคเลนโกก็เลยไปเอาบอลมานะครับไปบล็อกทางไม่ให้วิ่งสกัดบอลได้บอลเข้าทางอิซากานาเกและเปิดครอสไปยังเสาสองทันทีครับลูกแรกเนี่ย ที่ everton ทำได้เกิดขึ้นในช่วงท้ายปลายครึ่งแรกมาแบบพอเหมาะพอเจาะเลยอิซากานาเกนี่เป็นคนเปิดบอลแม่นอยู่แล้วนะครับพอเขาเปิดบอลปุ๊บเนี่ยบอลไปตกที่อิลิมันเอ็นไจโอ้แล้วแต่คนนี้ทักษะดีความสามารถเยี่ยมครับไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปแต่งครับคือแปบอลเน้นๆเลยครับแล้วก็เสียบเสาสองเรียบร้อยครับเป็นประตู หนึ่งหนึ่ง ส่วนลูกที่สองครับต้องชื่นชมนักเตะของ everton ที่ มีสมาธิมากพอนะครับเป็นจังหวะที่เอ็นไดเนี่ยปล่อยบอลไปแล้วนะครับแล้วก็ไปกระทบกระทั่งกับทางด้านของบรูโน่แฟร์นันด์แต่ผู้เล่นของ everton ไม่สนใจครับเล่นต่อออนยานโก้ได้บอลด้านขวาตบเข้ากลางให้กับเจไวส์แม็กนิวพยายามในการที่จะครองบอลแล้วก็ยิงประตูปรากฏว่าอามาดิยาโลมันก็ไม่ได้เป็นรองตลอดทั้งเกมมันมีช็อตดีช็อตเหนือกว่าแมนยูด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากและผมก็เชื่อว่าแฟนบอลท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็น่าจะแฮปปี้กับรูปเกมในครั้งนี้ฟอร์มเด่นของผู้เล่น everton เหรอครับถ้าถามในเกมนัดนี้นะแน่นอนเด่นสุดคือเจมส์การ์ดเนอร์เลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับรับเหมาลูกนิ่งทุ่มไกลก็ทำนะครับวิ่งพล่านไปทั่วสนามบล็อกก็ดีสกัดก็ดีคุมเกมแดนกลางก็ได้จ่ายบอลสวยๆก็มีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขันก็ได้อย่างยอดเยี่ยมและนี่คือตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดนั่นคือมิดฟิลด์ตัวต่ำเลยครับ ส่วนอีกคนนึงครับดีเสมอต้นเสมอปลายครับอิลิมันเอนไจครับนักเตะคนนี้บอกเลยว่าขาดไม่ได้แต่แอบหวั่นใจนิดๆนะครับถ้าเอนไดต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในช่วงต้นปีหน้าเอนไดลากเลื้อยเกมได้อย่างโดดเด่นครับเขาสร้างความอันตรายให้กับผู้เล่นของแมนยูได้ตลอดเวลาในเวลาที่เขามีบอลแล้วก็เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเกมนัดนี้เขายิงหนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูที่สองในขณะที่เจมส์ทาคอฟสกี้ครับแม้ว่าเป็นผู้เล่นที่ทำเสียจุดโทษนะครับไปหลงเหลี่ยมกับทางด้านของอามัดดิยาโลแต่ในภาพรวมของเจมส์ทาคอฟสกี้ที่ได้เล่น ยี่สิบ นาทีกับในเกมที่แพ้กับเวสต์แฮมแล้วก็เกมนัดนี้เป็นการคืนสนามครั้งแรกแบบเต็มตัวนะครับหลังจากที่มีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ด้วยวัย สามสิบสอง ปีด้วยประสบการณ์ของเขาก็ต้องยอมรับว่ามีความสำคัญต่อเกมรับของ everton เป็นอย่างมากนะครับเกมนัดนี้เล่นได้อย่างมั่นใจ นิ่งและมีสมาธิเสียอย่างเดียวคือ อย่าไปทำฟาวล์พร่ำเพรื่อแบบนั้นนะครับมันโดนจับเป็นจุดโทษได้ง่ายเลยครับส่วนอีกคนนึงครับต้องบอกเลยว่า น่าสนใจกับการเล่นของเขาก็คือเบโตเบโตเนี่ย ช่วงหลังๆดูดีขึ้นนะครับดูมั่นใจมากขึ้นรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรมีการพักบอลเก็บบอลไปกับบอลได้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเบโต้ในช่วง pre-season ทำได้ดีกว่าเจโนบารีบารีต้องใช้เวลาครับนักเตะคนใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวปรับจูนปรับจังหวะเกมส่วนคนสุดท้ายครับคือจอร์แดนพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดแน่นอนครับ มีเขาอุ่นใจเสมอมีการเซฟจังหวะสำคัญสำคัญได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งในช่วงท้ายปลายเกมที่ทำให้ everton ไม่แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามเกมในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ผมชอบเกมนี้มากที่สุดและผมเชื่อว่าแฟนบอล everton ก็ไม่น่าจะมีใครเถียงนะครับน่าจะผงกหัวเห็นด้วยนะครับเพราะว่านี่คือเกมที่แสดงออกเห็นถึง ความเป็น everton ฟุตบอลคลับอย่างแท้จริงเป็นเกมที่เดวิดมอยส์อยากจะเห็นทีมของตัวเองเป็นแบบนี้นะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยว everton จะ ทำการอุ่นเครื่องกับโรม่านะครับที่สนามใหม่ ตั๋วขายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับและจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนเข้าสู่พรีเมียร์ลีกซีซั่นจริงที่จะต้องเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนัดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทุกคนเฝ้ารอแต่ช่วงเวลานี้ครับก่อนที่ตลาดปิดเดี๋ยวรอดูว่าเดวิดมอยส์จะได้ผู้เล่นหน้าใหม่อีกกี่คนยังมีเวลาอยู่ประมาณสาม week ครับ ที่ต้องได้แน่ๆก็คือแบ็คขวาดีๆสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ยจะใช้เจคโรแบรนตลอดเวลาไม่ได้นะครับ รวมถึงในชันเปเตอร์สันเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถเชื่อมั่นได้อีกแล้วเชมัสคูแมนเล่าไม่ได้ฐานเข้าใจเขาเป็นพี่ใหญ่พี่เลี้ยงในห้องแต่งตัวน่าจะดีที่สุดนะครับส่วนตรงกลางได้มิดฟิลด์ตัวดีๆสักคนหนึ่งนะฮะตรงกลางเนี่ยผมอยากจะได้ดักลาสลุยส์นะครับที่เป็นอดีตนักเตะของแอสตันวิลล่าถ้าได้มานะบอกเลยว่าดีมากๆยกระดับการเล่นได้ทันทีตัวรุกต้องใหม่คนหนึ่งครับจะเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายหรือเป็นตัวรุกตรงกลางก็ได้จะยืมแจ็คกรีลิช นะครับมาช่วยยกระดับการเล่นก็ดีครับเพราะแจ็คกรีลิชก็คือระดับ top class อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีกขวาเก่งๆคนหนึ่งเอาสัก สี่ถึงห้า คนเนี่ยถ้าได้มาน่าจะพอถูไถไปได้นะครับแล้วก็ไปยืมตัวสัก คนหนึ่งมาก่อนแล้วก็ไปเน้นในช่วงตลาดหน้าหนาวแล้วก็ซัมเมอร์หน้าเป็น ฤดูกาลที่แฟนบอล everton ต้องอดทนครับมันผ่านยุคที่เลวร้ายมาจากกลุ่มทุนของฟาดโมชิรีมาถึง The Friedkin Group เนี่ยผมว่ามันต้องใช้เวลาอีกสัก สองสาม ตลาดกว่าจะเห็นเห็นน้ำเห็นเนื้อเห็นรูปเห็นร่างเป็นมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าเดวิดมอยน่าจะมีวิธีนะครับในการที่จะผลักดันและก็พา everton ไปอยู่ในจุดที่ควรอย่างน้อยมันต้องเป็นระดับ top สิบ ต้องไม่ดิ้นรนหนีตกชั้นแต่ถ้าวัดถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นในเกมที่เจอกับทางแมนยูแล้วตลาดซื้อขายยังไม่ได้ปิดตัวลงดันไปเคลียร์บอลแล้วไปโดนเฮเวนแล้วก็ฉลับเปลี่ยนทางเป็นประตูครับแล้วก็เกือบได้จากเบโต้นะครับแล้วก็มีช็อตที่แบบเออมีลูกฟรีคิกของเจมส์การ์เนอร์แล้วก็เอาตายบายินดีปัดทิ้งเอาไว้นะครับคือมันมีช็อตที่ผมรู้สึกว่าผมมองว่า everton มาดีแล้วเป็นสัญญาณบวก ไม่น่าจะตกชั้นในซีซั่นนี้ คิดเหมือนกันหรือเปล่า ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ นั่นคือทั้งหมดครับ เรื่องราวของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันใน สาม เกมในศึกพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะจมบ๊วย แต่ผมมองว่ามันมีสัญญาณบวกรออยู่ครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ